พี่ครับพี่จะปั่นไปถึงไหนครับพี่ปั่นมาเกือบจะสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
พี่ปั่นไปเที่ยวเชียงใหม่ พี่จะไปเชียงราย พี่จะไปดอยตุง พี่ไปฝั่งลาว พี่ไปฝั่งจีน จัดไป
จะแพ้หรือชนะไม่สำคัญ แค่เริ่มก็ชนะใจตัวเองแล้วชัยชนะไม่ได้อยู่ที่เส้นชัย มันอยู่ที่ตอนเริ่มต่างหากคุณชนะตั้งแต่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ความฝันจะต้องเป็นจริง ถ้าวันนี้คุณยังทำไม่สำเร็จ คุณต้องพยายามและอดทนให้มากขึ้น สู้ๆครับ